สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีทุกท่านเข้าสู่โครงต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่โครงการสร้างองค์ความรู้แก่ผู้ประกอบธุรกิจด้านการจดทะเบียนนิติบุคคลทางดิจิทัลนะครับโดยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ครับผมจะขอเรียนเชิญคุณกิติศักดิ์โชติพนิษฐ์เศรษฐ์นักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติกล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางกรมเนี่ยได้ ออกมาจัดอบรมนะครับในในส่วนภูมิภาค นะครับภายใต้โครงการนี้เราจัดอบรมทั้งหมดสิบครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเหลือที่ทางใต้อีกสองครั้งแล้วก็กลับไปที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเราเนี่ย มีภารกิจหลักด้านหนึ่งที่เป็นด้านสำคัญที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เรายังชื่อว่ากรมทะเบียนการค้าก็คือภารกิจด้านการจดทะเบียนนิติบุคคล นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจ นะครับตั้งแต่เริ่มรับจดทะเบียนจัดตั้งให้ท่านไปเป็นนิติบุคคลเป็นห้างส่วนบริษัทไปทำธุรกิจ นะครับมีการจดเปลี่ยนแปลงหรือสุดท้ายแล้วอาจจะประกอบกิจการไม่สำเร็จอาจจะต้องมาจดเลิกมาอะไรกับเรานะครับก็เป็นภารกิจหลักของทางกรมทั้งสิ้นนะครับ นับจนถึงปีนี้เนี่ยเรา ปฏิบัติภารกิจด้านการจดทะเบียนธุรกิจเนี่ยมาประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะครับก็ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับกรมนี้ก่อตั้งมานานมากนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรา พยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกระบวน งานการให้บริการนะครับรับจดทะเบียนของเราเนี่ยมาโดยตลอดนะครับสมัยก่อนท่านจะทราบว่ายื่นจดทะเบียนก็ต้องหอบกระดาษชุดหนึ่งไปยื่นไปจองคิว ผมยังมาทันสมัยที่ต้องไปจอดรองเท้าจองคิวอะนะครับตื่นกันตีสี่ตีห้านะครับแล้วก็ไปจอดรองเท้าไว้เพราะว่ายืนรอไม่ไหวเมื่อยนะครับ ก็ยังมีภาพนั้นไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ อาจจะมีบางจังหวัดที่คิวแน่นๆนะครับอย่างพิษณุโลกน่าจะไม่เจอปัญหานั้น บางจังหวัดเนี่ยอย่าง เคยไปครั้งแรกๆที่ชลบุรีเนี่ย เขาก็ยังมีปริมาณงานจดทะเบียนค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังมีการแย่งชิงคิวกันอยู่เหมือนกันนะครับ อนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาเป็นออนไลน์ซึ่งจริงๆตอนนี้ก่อนหน้านี้เรามีระบบออนไลน์อยู่ระบบหนึ่งเนาะ e-registration ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยใช้กันหรือยังนะครับ มันก็ยังมีข้อจำกัดหลายเรื่องนะครับตัวระบบก็ยังอาจจะใช้งานยากอยู่นะครับเราก็ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเราพัฒนาระบบออนไลน์แล้วท่านยังไม่ค่อยใช้เนี่ยแสดงว่ามันอาจจะยังมีอะไรอยู่ที่ไม่สะดวกนะครับเราก็พยายามพัฒนาต่อเนื่องมานะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ท่านจะได้เห็นนะครับก็จะอยู่ช่วยกันดูช่วยกันเสริมกันทั้งวันนะครับท่านจะได้เห็นเลยว่าระบบใหม่เนี่ยมันสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นยังไงนะครับ ตัวระบบ ล่าสุดที่เราพัฒนาขึ้นที่ที่เราเอามาสอนให้ท่านแล้วก็มา แนะนำให้ท่านรู้จักวันนี้เนี่ย คือเราเราเรียกว่าชื่อระบบ ดี บี ดี Biz Regist นะครับเป็นระบบจดทะเบียนนิติบุคคลดิจิทัล เป็นระบบที่ใช้ในการจดทะเบียนห้างส่วนแล้วก็บริษัทจำกัดนะครับจริงๆในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรามีนิติบุคคลประเภทอื่นด้วยนะครับเช่นบริษัทมหาชนหรือว่าสมาคมการค้าหอการค้าแต่นั้นก็จะมีระบบต่างหากแยกออกไปนะครับวันนี้จะเป็นระบบของห้างส่วนบริษัทซึ่ง ถ้านับรวมนิติบุคคลทุกประเภทที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดูแล ห้างหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยจะเป็นจำนวนที่เยอะที่สุด นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัทนี่แหละ นะครับแล้วก็ถ้าแยกระหว่างห้างหุ้นส่วนกับบริษัทจำกัดบริษัทจำกัดก็จะเยอะที่สุดประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบนี้ก็จะออกมารองรับนะครับการใช้งานในทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะเป็นการกรอกข้อมูลในรูปแบบ e-form นะครับ ตัวระบบเนี่ย เราสร้างขึ้นมาด้วยด้วย pain point อันหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ก่อนหน้านี้เรามีระบบ e-regist ใช้ก่อนที่จะมีระบบ Biz Regist ตัวใหม่นะครับ คนยังใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังถือว่าน้อยมาก นะครับ พอคนใช้น้อยเนี่ย ส่วนใหญ่เขายังถนัดยื่นแบบกระดาษอยู่นะครับ ยื่นแบบ walk in การยื่นแบบ walk in เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วเราแก้ปัญหานี้ยังไม่ตกสักทีนะครับ ก็คือพอท่านยื่นกระดาษเนี่ย เราจำเป็นต้องเอาข้อมูลบนกระดาษที่ท่านพิมพ์มาแล้วเนี่ย พอเรารับจดทะเบียนเสร็จเนี่ย เอามา re-key ข้อมูลกลับเข้าไปในระบบ สแกนภาพกลับเข้าไปในระบบ นะครับ การ re-key ข้อมูลกลับเข้าไปในระบบเนี่ยมันเกิดปัญหาหนึ่งคือการ error ของการคีย์ข้อมูล คือคีย์ข้อมูลผิด นะครับ แล้วก็พยายามแก้ปัญหานี้มาตลอด นะครับ หลายสิบปีก็แก้ไม่ตก เพราะว่าเราใช้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเนี่ยเข้าไปคีย์ นะครับ ก็มันก็มี human error มาโดยตลอด พอมัน error คีย์ข้อมูลผิดเลขบัตรผิดชื่อนามสกุลผิดเนี่ย พอเราจะไปออกให้บริการข้อมูลแบบรวดเร็ว มันก็ต้องระมัดระวัง ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ออกไปแล้วเจอผิดกันประจำ นะครับ เวลาท่านไปจดทะเบียนหรือ ขอหนังสือรับรองเนี่ยท่านจะเห็นว่าหลายครั้งอาจจะเจอข้อมูลผิดพลาด มันมาจากปัญหานี้นะครับ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราสร้างระบบหนึ่ง ให้ท่านเนี่ยเข้าระบบ เหมือนกันหมดทางเดียว นะครับ แทนที่เราจะเป็นคนคนคีย์ข้อมูลก็ให้ท่านเนี่ยคีย์ข้อมูลเข้าในระบบตั้งแต่ต้นเลย นะครับ เพราะว่าท่านยื่นกระดาษท่านต้องพิมพ์ข้อมูลบนกระดาษอยู่แล้วถูกไหมฮะ ท่านก็เปลี่ยนจากคีย์ข้อมูลบนแบบฟอร์มที่เป็นกระดาษเนี่ยเข้าไปคีย์ข้อมูลในระบบออนไลน์เลย นะครับ และผมเรียนท่านว่าพอเราเปลี่ยนรูปแบบเนี้ยนอกจากมันจะช่วยลดความผิดพลาดของข้อมูล เพราะเราไม่ต้องมา re-key ข้อมูลซ้ำเข้าไปในระบบอีก มันยังช่วยให้ฝั่งของประชาชนที่ต้องคีย์ข้อมูลเข้าระบบเนี่ยคีย์ข้อมูลน้อยลงมาก ท่านลองนึกภาพนี้ก็ได้ว่าเวลาท่านพิมพ์กระดาษ สมมุติตั้งบริษัททุกวันนี้ ยื่นเอกสารกระดาษประมาณเกือบยี่สิบแผ่นนะ แล้วเกือบทุกหน้า ผมเข้าใจว่าเกือบทุกหน้าต้องพิมพ์ชื่อบริษัท พิมพ์ชื่อบริษัทเกือบยี่สิบครั้งอ่ะถ้าท่านยื่นกระดาษนะ นะครับผมไม่รู้ว่าท่านมีโปรแกรมโปรแกรมอะไรมาช่วยเรื่องของตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คีย์ครั้งเดียวมันไปโชว์ทุกหน้าได้หรือยังนะ แต่โดยหลักการก็คือต้องพิมพ์ทุกหน้า เจอประจำฮะ พิมพ์ชื่อไม่ตรงกัน วัตถุประสงค์เนี่ยโอเคมันมันไม่ได้ต้องพิมพ์ทุกหน้า แต่มีหลายแบบฟอร์มที่ถามว่าวัตถุประสงค์กี่ข้อ บางหน้าท่านก็พิมพ์ว่ายี่สิบข้อ บางหน้าท่านพิมพ์ว่าสิบห้าข้อ นะครับ ในทะเบียนถ้าตรวจดีก็เจอก็สั่งให้แก้ เอ้ยมันต้องตรงกัน นะครับ ในทะเบียนดูเร็วๆก็อาจจะหลุดอีก หลุดก็ต้องมามีปัญหาแก้ภายหลัง อันนี้เป็นปัญหาตามมาทั้งนั้นเลยนะครับ พอเรามีระบบใหม่เนี่ย ข้อมูลที่เข้าระบบจะถูกต้องถ้าถ้าไม่ถูกมันน่าจะเกิดจากท่านคีย์ผิดแต่ต้น นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็จะสร้างระบบให้มาช่วยดูช่วยบริหารจัดการช่วยเตือนนะครับไม่ให้ข้อมูลมันผิดพลาด นะครับพอเราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตอนที่ท่านบันทึกข้อมูลเข้าระบบเลยเนี่ยเวลารับจดทะเบียนเสร็จปุ๊บมันก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปใช้บริการได้อย่างมั่นใจทันทีเลย นะครับอันนี้คือ pain point หลักที่ที่เราคิดว่าเออมันเป็นปัญหามานานแล้วเราอยากจะแก้ นะครับ ตัวโครงการเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อจะเสริมสร้างความรู้วันนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นอยู่สามเรื่องนะครับที่มา เรามีระบบใหม่นะครับชื่อ Biz Regist วันนี้เราอยากพาไปให้ท่านเห็นว่าระบบใหม่ เป็นอะไรยังไง นะครับวันนี้กลับไปท่านต้องทราบแล้วว่าเอ้ยระบบจดทะเบียนห้างส่วนบริษัทมีระบบใหม่เกิดขึ้นแล้วนะนะครับ วันนี้จะพาให้ท่านเห็นว่าระบบใหม่เนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร นะครับมันสะดวกรวดเร็ว กับการจดทะเบียนยังไงนะครับวันนี้เราจะพาให้ท่านเห็น แล้วสิ่งสุดท้ายที่เป็นเป้าหมายของโครงการนี้เลยก็คือ ท่านทราบแล้วว่าอ่ะมันมีระบบใหม่เกิดขึ้น ท่านจะทราบแล้ววันนี้มันมีข้อดียังไงของตัวระบบใหม่เมื่อเทียบกับ e-Regis ที่เป็นระบบเก่า หรือแม้กระทั่งเทียบกับ Walk-in มันมีข้อแตกต่างมีข้อดียังไง สิ่งสุดท้ายที่เราคาดหวังมากๆสำหรับวันนี้นะครับก็คือเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจ นะครับหันมาใช้ระบบออนไลน์ ซึ่งต้องเรียนว่าในอนาคตผมว่าอีกไม่เกินห้าปีระบบออนไลน์คือ ทางออกหรือทางรอดของลูกหลานเลย นะครับมันจะช่วยทั้งฝั่งท่านที่เป็นประชาชนที่ยื่นจดทะเบียนแล้วก็ช่วยฝั่งเจ้าหน้าที่ท่านทราบไหมว่าทุกวันนี้ ปีหนึ่งเรารับจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีเมื่อก่อนเนี่ยปีหนึ่งประมาณปีละนะจัดตั้งใหม่เนี่ยประมาณ หกหมื่น ราย ปีที่ผ่านมาหกหกเนี่ย แปดหมื่น รายแล้วต่อปี นิติบุคคลคงอยู่ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นสมัยก่อนที่ผมเริ่มทำงานก็อยู่หลักๆ ห้าแสน หกแสน รายเฉพาะที่คงอยู่นะไม่นับพวกที่เลิกกิจการล้มหายตายจากไปนะครับ ปัจจุบันนี้ เก้าแสน กว่ารายแล้วเกือบล้านแล้วนะเฉพาะที่คงอยู่ นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าจำนวนนิติบุคคลสะสมเพิ่มมากขึ้นทุกปี พอนิติบุคคลสะสมมากขึ้นทุกปีแน่นอนตั้งใหม่เยอะขึ้นโอกาสต้องมายื่นจดเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่เปลี่ยนกรรมการเพิ่มเติมวัตถุประสงค์เพิ่มทุนเยอะขึ้นตามไปด้วยแต่ท่านทราบไหมว่าจำนวนเจ้าหน้าที่นายทะเบียนเรา ไม่ได้เพิ่มขึ้น ไม่เพิ่มไม่ว่า <laughs> บางจังหวัดลดลงด้วยด้วย นโยบายเรื่องการที่เราจะต้อง ลดขนาดองค์กร นะครับพอเราเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เยอะๆเนี่ย ในภาพรวมของรัฐเนี่ยเขามองว่าใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยคนต้องลดลง ไม่ใช่เอาทุ่มไปทำระบบแล้วคนยังนั่งกันเต็มเหมือนเดิมแต่ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยระบบ อิเล็กทรอนิกส์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สามารถมาช่วยทำหน้าที่แทนนายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเนี่ยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันช่วยได้บางจุดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น การเป็นนายทะเบียนเนี่ยยังต้องใช้คนอยู่ นะครับแต่ถามว่าเรามีแนวคิดที่จะพัฒนาเรื่องนี้ไหมเรามีแนวคิด นะครับเราอยากจะให้ระบบเนี่ยเอา เอ ไอ อะไรเข้ามาช่วยนะครับช่วยในบางจุดที่ที่มันพอช่วยได้นะครับเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เราที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไปดูคำขอที่มันยากจริงๆนะครับจดวัตถุประสงค์เยอะๆข้อบังคับเยอะๆยากๆเนี่ยเอาคนไปดูตรงนั้นที่ที่ระบบยังช่วยไม่ได้นะครับอันนี้คือความคาดหวังของของทางทาง ดี บี ดี ทางกรมเรานะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เราหวังว่า โครงการนี้เนี่ย ก็จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับขอบคุณมากครับ
เขาสามารถจดทะเบียนบนระบบเรา ระบบจะอนุมัติคำขอ
ผู้เริ่มก่อการผู้เชี่ยวชาญรู้เกี่ยวกับจะมี ก็สามารถ